สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละคร Scavenger นะครับ Scavenger เป็นตัวละครระดับ สี่ ดาว Vanguard นะครับ เป็นสายโจมตีประมาณหนึ่งจะคล้ายๆกับ Vanilla นะครับ โดยที่บล็อกได้ สอง แล้วก็จะมี skill buff โจมตีให้กับตัวเอง โดยที่ skill buff นี้ จะเพิ่มค่า deployment หรือว่าค่า ดี พี มาด้วยนะครับ มาดูกันที่ skill ติดตัวนะครับ ก็จะมี มีบล็อกสองนะครับ มี Lone Wolf นะครับ จะทำให้พลังโจมตีและพลังป้องกันเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเป็น potential ห้า จะเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยที่มีเงื่อนไขว่าต้องไม่มีตัวละครที่เป็นเพื่อนอยู่ใน ระยะ สี่ ช่องรอบตัวเธอ ก็คือบนล่างซ้ายขวานะครับ ก็ถึงจะได้ buff นี้เท่านั้นนะ มาดูกันที่ skill นะครับ skill หนึ่งนะครับ ก็ตรงไปตรงมาเป็น skill เด้ง ดี พี ตัวที่อันนี้เลเวลเจ็ดนะครับ เด้ง ดี พี เก้า หน่วย เด้ง auto นะครับ ต่อมา skill สองนะครับ อันนี้จะเป็น skill หลักที่จะใช้ก็คือต่อ skill เด้งเองนะครับ เป็น skill กดใช้ระยะเวลา skill ที่ สิบห้า วินาที เมื่อใช้แล้วเนี่ยจะได้ ดี พี มา สิบเอ็ด หน่วยนะครับ อันนี้ที่เลเวลเจ็ด แต่เพิ่มพลังโจมตีขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในระยะเวลาของ skill นั่นเอง เดี๋ยวไปดูกันที่ Paradox Simulation นะครับ เดี๋ยวพูดนิดนึงนะครับ ตัวละครนี้จะเหมาะกับผู้เล่นใหม่นะครับ ข้อเสียเลยก็คือตัวบางมากๆนะครับ จะเหมาะกับการที่เล่น ในช่วงต้นเกมถึงกลางเกมนะครับ หลังๆอาจจะ ยืนไม่ไหวนะครับ อาจจะตายได้ ตัวละครบางมาก ก็เอาไว้ใช้แค่ช่วงเริ่มต้นของเกมเท่านั้นนะครับ ใน late game อาจจะไม่ไม่ได้หยิบมาแล้ว ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้เลย เพราะว่าผม ต้องบอกว่าโชคดีด้วยนะครับ ได้ตัวละครที่ ระดับสูงกว่านั้นมา ก็ตัวนี้ก็เลยไม่ได้หยิบมาใช้ แต่สำหรับใครที่เกลือ ก็สามารถปั้นขึ้นมาใช้ก่อนได้นะครับ ตัวละครนี้ก็นะอย่างที่รู้กันว่าเป็นสี่ดาวเท่านั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ Paradox Simulation ครับ Paradox Simulation นะครับ ให้เลือกเป็น skill สองครับ มาถึงให้ลง
匂いが
Scavenger นะครับ ฝั่งซ้าย
強い。
นี้เลยนะครับ แล้วก็เรสลง ตี
技で
นักเวทตัวนี้ได้เลยนะครับ
先にです。
โดยที่นักเวทมันจะค่อยๆทยอยเดินมานะครับ
早く。
เป็นรูปตัว เลขสองนะครับ กับ ขึ้นมา อ่ะอันนี้เข้าระยะแล้วเปิด
早くしろ。
skill ได้เลยนะครับ
ドブでもがいてろ。
นะเรส เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะมันเริ่มเดินแล้วจะเดินห่างกันนิดหนึ่งแล้วก็เอาเรสเก็บตัวบนไปก่อนนะครับ
技でこの目にお前の死を映す。早く。
ก็เอาขึ้น รอรีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเก็บตัวล่างก่อน ไม่งั้นมันจะเดินมาถึงระยะที่ฆ่า Scavenger ได้นะครับ
さて、もう逃げ場
เก็บตัวล่างไปก่อนเลย
ない。早く。
ขึ้นนะครับ ทีนี้รอเข้าระยะเหมือนเดิมนะครับเปิด
早くしろ。飛ぶでもがいてろ。
skill ต้องใช้ skill ถึงจะตีตัวที่เป็นเกราะเข้านะ อันนี้เอาเรสฆ่าได้เลย
さて、この目はお前の死を映す。
แล้วก็เอาขึ้นเหมือนเดิม
早く。
ทีนี้มันจะเดินมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ให้เราเอาเรสลงฆ่าได้เลยนะครับ
早く、この目はお前の死を映す。
เสร็จแล้วก็เอาเรสขึ้น
早く。
แล้วก็เหมือนเดิมครับ รอเข้าระยะ
やるのか。
แล้วก็เปิด skill นะครับ
お前はもう戻れないんだよ。
ก็เท่านี้แหละครับ Paradox Simulation ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย
この結末は奴らの弱さが招いたものだ。
โอเคก็จบกันไปนะครับสำหรับ Paradox Simulation นะครับ Scavenger ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ